มันมีที่ไหนในประเทศไทยไหมอาจารย์ที่จัดเอาจิตรกรเอกมาประชันฝีมือกันเหมือนที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้
แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไป
อืม
เรื่องชื่อในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่นี่ที่เดียว
ครับ
คลองบางกอกน้อยนะครับ ในสามสิบปีที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยนี่คือตำราที่เปิดตลอดเวลา
ที่นี่คือวัดสุวรรณารามราชวรวิหารริมคลองบางกอกน้อยเดิมชื่อวัดทองนะครับผมมาอยู่ที่นี่กับอาจารย์จำนงเรียนเชิญท่านมาเนื่องจากว่าท่านเป็นจิตรกรที่วาดจิตรกรรมฝาผนังในวัดหลายแห่งเพื่อที่ท่านจะได้ใช้ความเชี่ยวชาญของท่านชี้ให้พวกเราได้เห็นว่าจิตรกรรมฝาผนังฝีมือบรมครูสมัยรัชกาลที่สามที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดนี้สวยงามโดดเด่นและน่าสนใจอย่างไร
วัดสุวรรณารามเนี่ยเป็นเหมือนห้องเรียนหนึ่งห้องนะของพ่อช่างทุกๆรุ่นเลยตั้งแต่ผมเรียนเลยทุกรุ่นเนี่ยต้องมาที่นี่เพราะว่ามันคือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ชาวพ่อช่างเนี่ย
อืม ครับ
จิตรกรรมไทยเนี่ยจำเป็นจะต้องมาดูให้เห็นด้วยตา
คือพูดง่ายๆว่ามันคือตำราเรียน
มันคือตำราเรียน
ที่มีจริง
ใช่ครับ
อยู่เป็นร้อยๆปี
ใช่ครับ
ในสถานที่แห่งนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเราพาท่านผู้ชมไปดูจิตรกรรมฝาผนังข้างในกันครับ
ใช่ครับ
อาจารย์จำนงครับในฐานะที่อาจารย์เป็นนักเรียนศิลปะมาก่อนครูคงแปะกับครูทองอยู่เนี่ยท่านสำคัญอย่างไรครับ
ถ้าพูดถึงสองบรมครูเนี่ยคนเรียนพ่อช่างจอไทยทุกคนเนี่ยต้องรู้จัก
ครับ
สองชิ้นงานของบรมครูเนี่ย
อืม
จะเป็นที่ฮือฮามาก ของอาจารย์ทองอยู่เนี่ยเป็นในรูปแบบที่เป็นแบบแผนมากนะครับการเขียนเนี่ยแบบขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแบบโบราณแบบอุดมคติเดิมนะครับ
ครับ อืม
แต่อาจารย์คงแปะเนี่ยเป็นการพลิกการเขียนจิตรกรรมไทยที่แหวกแนว หลุดออกจากกรอบทั้งสิ้นนะครับถือว่าทุกสิ้นเลยแม้แต่เรื่องการใช้สีนี่ก็เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ทั้งสองบรมครูเนี่ยถือว่าในเรื่องบุญกับบูนะครับ
อ่าฮะเป็นเอกกันคนละแนว
มันต้องมี มัน เป็นเอกคนละแนวครับ
แต่ว่าเป็นหนึ่งทั้งคู่
เป็นหนึ่งทั้งคู่
มันมีที่ไหนในประเทศไทยไหมอาจารย์ที่จัดเอาจิตรกรเอกมาประชันฝีมือกันเหมือนที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้
แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำไป
อืม
เรื่องชื่อในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่นี่ที่เดียว
ครับ
คลองบางกอกน้อยนะครับ
อืม การมาประชันฝีมือกันมันมันมีคุณค่าอย่างไร
ถ้าเราเห็นงานที่เป็นสกุลช่างเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันจะเล่าเรื่องแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
อืม
แต่ถ้าเราเห็นถึงการประชันเหมือนตัวอย่างของวัดสุวรรณเนี่ย
ครับ
เราจะรู้เลยว่า นี่คือการคิดที่มันนอกกรอบแต่ไม่มีใครรู้สึกอะไรเลย
อืม
ไม่มีความรู้สึกว่ามันมันผิด
นอกกรอบที่ยอมรับได้
ที่ยอมรับได้
ครับ ความแตกต่างของทั้งสองครูเนี่ยอยู่ที่บุคลิกของท่านด้วยไหมครับ
อันนี้ส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับเพราะว่าอาจารย์ทองอยู่เนี่ย
ครับ
ดูจากเส้นสายเนี่ยท่านน่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าน่าจะเป็นพี่นะครับ
แล้วก็สุขุม
สุขุม
เรียบร้อยเคร่งในขนบธรรมเนียม
ใช่ครับ
และครูคงแปะล่ะครับ
ครูคงแพ้เนี่ยตามประวัติเนี่ยนิสัยท่านมุทะลุหน่อย
มุทะลุโดยเรื่องที่เล่าต่อๆกันว่าท่านไปฆ่าคนตายและในหลวงรัชกาลที่สามก็เว้นโทษให้
ครับ
ด้วยการให้มาทำงานศิลปะไถ่โทษแทนคือเสียดายฝีมือว่าไอการกระทำตอนนั้นมันอาจจะเกิดจากการขาดความยับยั้งชั่งใจแต่ความดีหรือความรู้ที่มีอยู่ในตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ยังเป็นคุณต่อส่วนรวมได้
ใช่
ก็เลยให้มาไถ่โทษ
ใช่ครับ
ด้วยการทำคุณตรงนั้นแทน
ใช่ครับ
อาจารย์จำนงครับพอเราเข้ามาในโบสถ์ของวัดสุวรรณารามแล้วเนี่ย เราทำความรู้จักกันหน่อยว่ามันมีภาพอะไรอยู่ในตำแหน่งไหนของโบสถ์นี้บ้างนะครับ เดินเข้าประตูมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องมองพระประธานก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็กราบท่าน แล้วพอเราเงยหน้าขึ้นไปปุ๊บ หลังพระประธานก็จะเป็นภาพโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ ต่อเนื่องมาก็คือการเสด็จลงจากดาวดึงส์
ครับ
เป็นภาพที่เกี่ยวเนื่องกัน หลังจากนั้นด้านซ้ายและด้านขวาของเราเนี่ยเหนือบานหน้าต่างขึ้นไป จะเป็นรูปเทพชุมนุม
ใช่ครับ
ครับ พอช่องระหว่างหน้าต่าง ก็จะเป็นเรื่องทศชาติอยู่ทางฝั่งขวา
ครับ
หลังพระประธาน
ก็จะเป็นการเริ่มครับเรื่องของพระเวสสันดรชาดกอะ แต่ที่นี่เนี่ยเขาจะเขียนเต็มเรื่องนะครับทั้งสิบสามกันเลยเพราะนั้นก็คือก็จะเริ่มจากหลังพระประธานเลย
อืม ครับ
ปกติเนี่ยเราเห็นทั่วๆไปเวลาเขาเขียนด้านหลังเนี่ยลงมาด้านล่างก็จะเป็นเรื่องนรกภูมิใช่ครับแต่ใช่
นรกภูมิครับแต่ที่เนี่ย เอานรกไปไว้นิดเดียวตอนเสด็จลงจากดาวดึงส์
น่าจะไม่อยากให้คนเห็น <laughs> ใช่
แล้วใช้ผนังด้านหลังพระประธานจนถึงด้านขวาของพระประธานแต่เป็นด้านซ้ายของเราเวลาเข้ามากราบพระเนี่ยเป็นเรื่องพระเวสสันดรอย่างละเอียดเลย
ครับ ใช่ ครับสิบสามกันครับ
ครับ ส่วนฝั่งด้านหน้าพระประธานนะครับก็จะเป็นภาพพุทธประวัติโดยเน้นเฉพาะตอนที่ประสูติตอนประพาสอุทยาน
มหาพิ ครับมหาพิเนศกรม
แล้วก็เห็นการแก่การเจ็บการตายนักบวชจนตัดสินใจออกบวช
ครับ
ก็เลยเป็นภาพมหาพิเนศกรมคือการเสด็จออกบวช
พิเนศกรมครับผม ใช่
โดยมีขบวนเทวดาอัญเชิญ จากนั้นก็ไปตัดมวยผม
ครับ
นะครับแล้วก็ภาพใหญ่สุดเหนือบานประตูขึ้นไปเลยคือภาพตอนมารผจญ
มารผจญครับ
หรือชนะมาร
ครับ
นี่คือภาพหลักๆที่ปรากฏอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้แต่ไฮไลท์สำคัญคือฝีมือของครูทองอยู่กับครูคงแปะ
ครับผม คงแปะ
ก็คือเนมิราชชาดกกับมโหสถชาดก
โอชาดกครับผม
ซึ่งเราจะต้องดูกันอย่างละเอียดครับ นี่คือหนึ่งในภาพไฮไลท์ที่เราจะต้องมาดูกันที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้นะครับคือภาพเนมิราชชาดกฝีมือของครูทองอยู่นะครับหลวงวิจิตรเจษฎาเรื่องเนมิราชชาดกนี้เป็นการบำเพ็ญอธิษฐานบารมีของพระโพธิสัตว์หนึ่งในสิบชาติสุดท้ายที่เราเรียกว่าทศชาตินะครับโดยในชาตินี้ท่านเกิดมาเป็นพระเนมิราชนะครับผู้ที่ปราดเปรื่องในธรรมแล้วก็ได้ขึ้นไปแสดงธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปแสดงธรรมบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่านก็ลงไปที่นรกภูมิด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอ่านเรื่องนี้ทั้งเรื่องเนี่ยคนอ่านหรือคนที่ฟังเทศจะได้รับการมองเห็นโลกสองโลกที่ต่างกัน อาจารย์จำนงครับ ภาพเนมิราชเนี่ยมันก็เขียนกันทุกวัดแหละ แต่ภาพนี้เขียนโดยครูทองอยู่เนี่ยอะไรที่เป็นความโดดเด่นในเนมิราชของครูทองอยู่บ้างครับ
อันแรกเลยนะครับ คือความเป็นขนบธรรมเนียมโบราณท่านเนี่ยที่ท่านยึดเอาจารีตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยการเขียนปราสาทราชมณเฑียรเนี่ยถือว่างดงามมากนะครับ
อืม
แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในเรื่องของการเขียนเนี่ยก็คือการเล่าเรื่องโดยใช้ตัวนี้ครับเป็นตัว
เส้นขั้น
ตัวเส้นขั้นเขาเรียกว่าสินเทา
ครับ
ปกติเราเห็นสินเทาทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นเหมือนฟันปลานะครับเป็นหยักเป็นหยักเป็นหยักเนี่ยแหลมๆเนี่ยแต่ตัวนี้อาจารย์ทองอยู่เนี่ย
ครับอยากแหลมแหลม ครับ
ท่านใช้ตัวริบบิ้นนะบิดเป็นตัวบิดนะครับ
อื ม ครับ
บิดเพื่อจะแบ่งภาคของเรื่องนี่แหละ
ครับ
ให้มันมีความแตกต่างคือแบ่งเรื่องเลยว่านรกกับสวรรค์เนี่ยใช้แค่ตัวนี้บิดตัวนี้แบ่งเลย
อืมซึ่งเส้นมันดูอ่อนหวานขึ้น
เส้นมันดูอ่อนหวานขึ้นครับ
อืม
มันจะทำให้ตัวสถาปัตย์ที่มีความแข็งนี่แหละ
ครับ
อ่อนนุ่มขึ้น
ละมุนตาขึ้น
ละมุนตาขึ้นครับ
สีที่ใช้วาดเนี่ยเป็นสีอะไรเอามาจากไหนครับ
อันนี้คือสีไทย บอกเลยว่าสีไทยก็คือสีฝุ่นเอง ฝุ่นที่ได้จากธรรมชาตินะครับ
อืม ครับ
ฝุ่นของหินครับ
หินนะฮะอืม
ใช่ครับ เหมือนเหมือนสีแดงเนี่ยเราจะใช้จากหินชาตินะครับจากตัวสัตว์ก็ได้
ครับ ครับ
ก็คือตัวคลั่งนะครับ
อ่า
ตัวคลั่งเนี่ยเป็น
ก็จะได้สีแดงเหมือนกันครับ
เราได้สีแดงนะครับ แต่หินชาติเนี่ย มีที่ว่าตัดให้ขาดคือตัดด้วยชาติเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัดทองนะครับ
อืม ครับ
ใช้ตัดทองเนี่ยใช้สีแดงชาติเลยในการตัดทองนะครับ
อืม ครับ
ส่วนสีอื่นเนี่ยสีครามก็ได้จากคราม
ครับ
นะครับ สีมอเนี่ยสีมอคือสีดำเนี่ยก็ได้จากขูดเอาตามหม้อที่เราต้มข้าวอ่ะก้นหม้อ
อืม ก้นหม้อเขม่าก้นหม้อ
ใช่ครับ
นะฮะ สีทองก็มาจากทองคำ
ทองคำครับ
นะฮะ
แต่จะมีพิเศษอยู่สีเดียวครับคือสีเขียว
อืม
สีเขียวนี่เราเรียกว่าเขียวตังแช
ครับ
ซึ่งสีอื่นได้จากธรรมชาติแต่สีนี้เป็นสีวิทยาศาสตร์สีเดียวของไทยนะครับมันเกิดจากความบังเอิญก็คือสนิมทองแดงครับ
อื
เกิดจากทองแดงไปแช่น้ำเนี่ยพอทิ้งไว้นานมันก็เจอเกิดเป็นสนิมเขียวเนี่ยเกาะตรงขอบทองแดงเต็มเลยครับก็ไปขูดมา
ม แล้ว ขูดออกมา
ขูดออกมา การประสานก็ใช้กาวธรรมชาติเขาเรียกว่ากาวกระถินนะครับ
ครับ ครับ
นำมาเป็นตัวผสมเพราะฉะนั้นสีทุกสีเนี่ยที่เป็นสีทั้งหมดเนี่ยจะผ่านการผสมด้วยกาวกระถินทั้งหมดนะครับ
ครับ
และถึงจะเอามาระบายลงมาเนี่ยในภาพนี้เราจะเห็นความพิเศษของต้นไม้นะครับที่ใช้
ต้นทอง
ที่ใช้ต้นทองคำเปลวเนี่ยแหละ ในการปิดแล้วก็ถึงตัดเส้นออกมานะครับอันนี้ถือว่าน่า
อืม อันนี้สื่อสารถึงต้นทองหรือต้นปาริชาติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ต้นปริชาติ ใช่ครับ
ซึ่งปีหนึ่งก็จะออกดอกทีหนึ่งพอกลิ่นโชยไปก็จะระลึกชาติได้
ใช่ครับ
ว่าตัวเองทำกุศลอะไรมาถึงได้มาเกิดบนสวรรค์แห่งนี้
ใช่ครับ
เป็นการย้ำให้ระลึกว่ามีสิ่งนั้นจึงมีสิ่งนี้ ผมได้ชอบผ้าที่ปูลาดที่เรียกว่าผ้าทิพย์ตรงนี้มากเลยจะเห็นความละเอียดยิบของสีทองคำกับสีชาติสีแดงๆนั้น
ครับ
ท่านลงสีอะไรก่อนเทคนิคมันเป็นยังไงครับ
สมัยโบราณเนี่ยเราจะใช้ตัวที่จะเอาไปปิดทองนะเราจะใช้ยางมะเดื่อ
ครับ
ซึ่งเป็นยางไม้นะครับมะเดื่อต้นมะเดื่อนี่แหละ
อืม
เราไปกรีดมา
ครับ
เอามาทำให้มันสุกนะครับ
อืม
อายุมันจะมากขึ้นในการใช้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอายางมะเดื่อเนี่ยมาทาลงไปในส่วนที่เราจะปิดทองไม่ว่าจะเป็นเครื่องทรงอะไรก็ช่างเนี่ย
ครับ
เราปิดทองเสร็จเราก็ใช้สีชาตินี่แหละแล้วก็ตัดลงไป
อืม ครับ
โดยใช้สีชาติผสมกับสีมอก็คือสีดำนี่แหละเป็นตัวตัดเพื่อเน้นขอบตัดเส้นให้เห็นถึงการแบ่งส่วนนะครับ
ครับ ตัดเส้น อืม ครับ ตัวผ้าที่ทอดมาตรงนี้จากที่พระพรหมประทับกับที่พระอินทร์ประทับสวยไหมฮะ
ครับ งามเลิศครับ
อืม
<laughs> ต้องต้อง
แค่สวยไม่พอนะต้องงามเลิศ
ต้องงามเลิศครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินเทาที่เป็นโค้งนี่แหละ
ครับ
เราใช้เส้นการใช้เส้นได้มีประสิทธิภาพมากนะครับ
อืม
แทนที่เราจะเห็นแค่ตัว
แท่นคานครับ
บัลลังก์ตัวโตแท่นเนี่ยที่เป็นเส้นตรงขวางเนี่ย
ครับ
เราจะมีตัวที่มันตัดอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเป็นเป็นตัวที่ขัดกัน
ครับ
ทำให้เกิดความโอ้โหนั่งแล้วนุ่มมากอ่อนหวานละมุนมากใช่ครับ
อ่อนหวานละมุนขึ้นมานะครับตัวฉาก อันนี้เราถือว่าเป็นจิตรกรรมในจิตรกรรมเพราะมันคือการเขียนภาพบนฉากแล้วเอามาใส่ในจิตรกรรมอีกทีหนึ่ง
บานลับแหล่
อ่า การจัดวางภาพของท่านโดดเด่นยังไงครับ
ตามขนบเนี่ยท่านก็ซ้ายขวาเท่ากัน
ก็เป็นพระเนมิราชนั่งอยู่ตรงกลางนี้แสดงธรรม
นั่งตรงกลางครับผมใช่ครับ
ด้านนี้เป็นพระพรหม พระมเหสี
ครับแล้วนี่พระอินทร์
ด้านนี้เป็นพระอินทร์พระมเหสี
ครับ
สมดุล
สมดุลครับ
อันนี้ก็เป็นพานก็เป็นพานถูกไหมครับซ้ายขวาสมดุลกันนี่เกี่ยวกับการต้องมีต้นทองซ้ายต้นทองขวาไหมฮะ
ครับ ครับผม ฝั่ง อ่า เขาน่าจะเท่ากันสองข้างนะครับ
ครับ
ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพระรามสูร
รามสูร
ขว้างขวาน
กับ
กับพนังมณีเมขลา
มณีเมขลา
ครับผม
นะครับก็ขนาดกระถางบัวยังมีซ้ายมีขวาเลยนะครับ
งานที่สุดยอดของประเทศไทยเนี่ยเราคือวังหน้านะครับ
ครับ
งานของอาจารย์ทองอยู่เนี่ยเราเทียบชั้นได้ถึงวังหน้าเลย
อื
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเส้นสายปราสาทราชมณเฑียรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวละครนางฟ้าเทวดาหรือว่า
ม ครับ
ตัวทั้งหลายเนี่ยเส้นสายท่านละเอียดละอ่อนมาก
ครับ
นะครับเทียบชั้นได้กับงานครูงานในวังหน้าเลยด้วยซ้ำไป
อืม คืองานวังหน้าเนี่ยเป็นงานระดับราชสำนัก
นะครับ ระดับราชสำนักครับ
แต่ว่าครูทองอยู่เนี่ยเป็นจิตรกรนอกราชสำนัก
ใช่ นอกราชสำนักครับ
แต่สามารถพัฒนาฝีมือตัวเองได้ทัดเทียมเทียบเท่า
ใช่ครับ
นะฮะ เนื่องจากว่าอาจารย์ทองอยู่เนี่ยเขียนภาพนี้ประชันกับครูคงแปะ
ครับ
ถ้าอาจารย์เป็นกรรมการมาดูภาพนี้ก่อนเนี่ย อาจารย์จะให้คะแนนอย่างไร และให้คะแนนออกมาแค่ไหนครับ
ถ้าเต็มสิบนะครับ จริงก็จะให้สิบบวกบวกนะ <laughs> มันคือตำราเรียน
มันคือการฝากฝีมือทิ้งชื่อไว้ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ มันคือหนังสือที่เปิดตลอดนะครับในสามสิบปีที่ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยนี่คือตำราที่เปิดตลอดเวลานะครับ
อืม ครับ
งานเหล่านี้มันเป็นสมบัติของประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็มันมีกุศโลบายสำคัญที่มันจะซ่อนเร้นไว้ในเรื่องคำสอนนี่แหละ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนเจนไหนก็ช่างอ่ะมันสามารถที่จะมาดูงานเหล่านี้แล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นบทเรียนในการใช้ชีวิตในสังคมได้นะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นครูทองอยู่ได้ทำสิ่งอันเป็นทิพย์อันนี้
ครับ
ทิ้งไว้ให้เรา
ทิ้งไว้ให้มรดกของคนทั้งประเทศนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูฝีมือของครูคงแปะกันบ้าง
ได้ครับ
แล้วดูซิว่าความโดดเด่นคืออะไรเหมือนหรือต่างกับครูทองอยู่ยังไง
ครับ
แล้วอาจารย์จำนงเนี่ยจะให้คะแนนเหมือนหรือต่างกันอย่างไรเราไปดูกันครับ
ครับผม
อาจารย์จำนงครับตอนครูทองอยู่กับครูคงแปะท่านเขียนภาพประชันกันเนี่ย
ครับ
วิธีการเขาทำยังไงครับ
เขาไม่มองกันนะครับ
ฮะ
เขามีม่านครับ
ต่างคนต่างเขียนในเวลาเดียวกันเนี่ยนะ
เขาเขามีม่านปิดครับ
ครับ
มีม่านกั้นทั้งสองช่องเลยครับไม่ให้เห็นงานซึ่งกันและกันนะครับ
อืม ครับ
ม่านนี้จะเปิดออกมาในวันที่งานเสร็จแล้วครับ
เมื่องานเสร็จแล้ว อืม
เราก็มีเห็นร่องรอยนะครับก็คือหูหูเหล็กเนี่ยซึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นสนิมพอสมควรแล้ว
ฮะ
เป็นหูไว้สำหรับการดึงสายม่านนะครับ
โอ
เพราะนั้นก็คือนี่คือการประชันโดยที่ไม่เห็นงานซึ่งกันและกันเพราะนั้นก็คือคู่ต่อสู้กันก็จะได้เห็นงานวันที่งานสำเร็จเท่านั้นนะครับ
้ ครับ ครับ เมื่อกี้เราได้ดูภาพของครูทองอยู่กันไปแล้วนะครับมาดูภาพของคู่แข่งที่ประชันฝีมือกันก็คือครูคงแปะนะครับหรือว่าหลวงเสนีบริรักษ์นะครับภาพของครูคงแปะนั้นเขียนเรื่องมโหสถชาดกซึ่งเป็นตอนที่พระโพธิสัตว์บำเพ็ญปัญญาบารมีนะครับคือตลอดทั้งเรื่องเนี่ยท่านใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะที่อยู่ในภาพนี้นะครับ ส่วนที่ลบเลือนไปแล้วนี่เป็นตอนท้ายสุดซึ่งเป็นตอนพีคสุดด้วยที่เป็นที่มาของคำว่ามหาอุมังคชาดกนะครับคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอุโมงค์เป็นการแก้ปัญหาท้ายสุดของมโหสถชาดกให้แก่เจ้านายของตัวเองนะครับ เราจะมาดูกันว่าฝีมือของครูคงแปะ แตกต่างกับครูทองอยู่อย่างไรและมีอะไรโดดเด่นในภาพนี้บ้างอาจารย์จำนงครับ
ครับปกติแล้วนะครับจิตรกรรมฝาผนังชาดกตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นตอนพระมโหสถเนี่ยห้ามทัพ
ห้ามทับ
ห้ามทัพจะเป็นการปราดประหารกัน
ครับ
มีสัพพยุทธมีเคลื่อนทัพมาเนี่ยโอ้เสียงเจียวจ้าวเสียงฟันดาบเนี่ยดังสนั่นเลยนะครับ
อ่า คือกองทัพยกมาร้อยเอ็ดเมืองไงมันก็แบบว่าสนั่นไปทั้งสนามรบ
ใช่ ใช่ เราลองพิจารณานะครับว่าถ้าเปรียบเทียบกับตอนทัพใหญ่เนี่ยเป็นเป็นร้อยเมืองเนี่ยอันนี้คือเล็กมากแต่ครูคงแป๊ะเนี่ยสามารถเอาเรื่องเล็กๆเนี่ยเอามาถ่ายทอดเพื่อประชันกับเรื่องที่มันใหญ่ระดับ
ครับ นรกสวรรค์เลยนะฮะ
นรกสวรรค์ได้เลยนะครับเพราะนั้นคือ งานสองชิ้นเนี่ยมันมีความเหมือนกันตรงที่ว่าการใช้เส้น
อืม
สามเหลี่ยมของเรื่องนะครับของอาจารย์ทองอยู่เนี่ยจะเป็นเรื่องของ ความตั้งมั่น
อืม
ของรูปแบบ ของอาจารย์คงแป๊ะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เป็นการตั้งด้วยแนวสามเหลี่ยมเลย
ครับ
แต่แนวสามเหลี่ยมเขาเนี่ยพอเป็นการศึกเนี่ยเขาจะใช้สามเหลี่ยมเนี่ยโถมลงไป โถมลงไปหาตัวพราหมณ์เนี่ยแหละ
อืม
ซึ่งเป็นกลอุบายเรื่องว่าทำลูกแก้วร่วงเนี่ย
ครับ
แล้วพราหมณ์ก็ก้มเก็บ แล้วใช้ฉัตรเนี่ยในการโน้มลงไปโถมลงไป
อืม
เส้นตรงนี้เลยมีพลังมาก เพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นกุศโลบายในการใช้เส้นเนี่ยได้อย่าง
อื
ช่ำชองมากนะครับ
มครับ คือตัวเรื่องเนี่ยมโหสถเนี่ยรู้ว่าเกวัตพราหมณ์เนี่ยหลงไหลในเพชรนินจินดา
ใช่
ก็เลยเอามาล่อ
เอามาแล้ว
แต่ว่ายื่นไม่ให้ถึงมือสุดเอื้อมพอตะครุบหน้าก็เลยขมำลงมา
หน้าเขาเลยขมำลงครับ
ก็เลยใช้มือเนี่ยกดตัวลงไปน้ำหนักของภาพมันจึงเป็นการกดลงมาที่ตรงนี้
ใช่
พอนาย ถูกกดลงไปอย่างเงี้ยพวกลูกหาบลูกทีมที่มาด้วยก็เห็นสัญญาณแล้วว่านายฉันแพ้แล้ว
พ่ายแพ้ไปแล้วนะครับ
ครับ
การเขียนงานจิตรกรรมเนี่ยเราถือว่าเป็นรูปแบบที่ใหม่ และก็ฉีกจากขนบธรรมเนียมประเพณีเดิมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยงานจิตรกรรมที่จะฉีกได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วไม่โดนต่อว่าเลยเนี่ย
ครับ
แทบจะไม่มีเลยนะครับ
คือเดิมพวกตัวละครต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะยืนนั่งเดินนอนพูดโศกเศร้าร่ำไห้จะเป็นท่าที่เราก็นาฏลักษณ์นะครับก็คือท่าโขนละครหมด
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เนี่ยคืออากัปกิริยาของคนตามธรรมชาติแล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่มีพลังมาก
ใช่ครับ แล้วตัวชาววังเนี่ยกับตัวชาวบ้านตัวกากเนี่ย
อืม ครับ
ซึ่งเห็นแล้วมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ
ครับ คือตัวละครทุกตัวมีสีหน้ามีอารมณ์หมดเลยนะครับ
มี นี่คือมันบอกเล่าด้วยหน้าตาแล้วก็ อิริยาบถได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นายช่างหลายคนเห็นแล้วสะเทือนขวัญกันพอสมควรนะครับ
อืม ครับ
พอพูดถึงว่าการฉีกขนบเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าที่จะทำแบบอาจารย์คงแป๊ะท่านนะครับ
ครับ
ส่วนการแต่งกายเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีรูปแบบของชาวตะวันตกเนี่ยเข้ามาเพิ่มนะครับเช่นว่าเป็นชาวฝรั่งชาวเปอร์เซียอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการใช้เส้นนะเขียนหนวดเขียนเคราเนี่ย
ครับ
นี่คือคนที่มีความเข้าใจเรื่องเส้นมากนะครับ
อ
เส้นืเขาเนี่ยสามารถถ่ายทอดว่าหนวดเคราเนี่ยพลิ้วไหวนะครับ
ม ครับ
ตามลมที่มันกระพือเลยอ่ะเพราะนั้นก็คือภาพนี้ดังมีชีวิตเลย
รวมไปถึงหน้าตาตามชาติพันธุ์ของแต่ละคนด้วย
ตามชาติพันธุ์ใช่ครับ
ในจิตรกรรมไทยผมไม่เคยเห็นม้ามันโลดโผนโจรทะยานอย่างนี้มาก่อนเลยอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่
ครับ
ของงานจิตรกรรมฝาผนังนะครับเราเขียนกันเนี่ยต่อให้เรามีครูขนาดนี้เราก็ยังไม่กล้าแผลงอย่างนี้นะ
ครับ
เออม้าเนี่ยบิดตัวเอี้ยวตัวการประหัตประหารกันเนี่ย
พุ่งไปข้างหน้าอืม
มันแสดงถึงการทะยานเหมือนของจริงเลยเหมือนหนีตายจริงไง
ครับ
อย่างนั้นเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือรูปแบบการเขียนจิตรกรรมที่มันฉีกออกจากแนวทางเดิมของงานจิตรกรรมฝาผนังทั่วไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเราพูดถึงว่าสองภาพเนี่ยที่มีความลือลั่นในเรื่องของชื่อเสียงฝีมือการเขียนเนี่ย ไม่ย่อไม่หย่อนเลย ไปกว่ากันด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม ครับ
จริงๆแล้วถ้าให้เลือกนะถ้าผมเป็นจิตรกรเนี่ยให้ผมเลือกเขียนเนี่ยผมก็จะไม่เอาชิ้นนี้
ครับ ครับ
เพราะว่าไอ้ปราสาทราชมณเฑียรนะมันจะข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยมเลย
คืองานของครูทองอยู่เนี่ยมันมีฉากสวรรค์
ใช่
ซึ่งมันงามด้วยตัวฉากอยู่แล้วเขียนยังไงก็งาม
ใช่ครับ
แต่เรื่องมโหสถเนี่ยมันคือการต่อสู้กันมันยากที่จะทำให้งามและปะทะกับสายตาคนดูได้แต่ท่านก็ทำได้
ทำได้ งานนี้เราจะเห็นว่า อาจารย์คงแปะไม่ใช้เส้นสินเทาในการคั่นเรื่องแม้แต่นิดเดียวนะครับ ซึ่งเรื่องเนี่ยมีมากมายหลายตอนด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ท่านใช้ธรรมชาตินะครับ ในการแบ่งเรื่อง
ต้นไม้บ้างก้อนหินบ้าง
ต้นไม้บ้าง ใช่ครับ
อืม
เพราะนั้น งานนี้เราถือว่าเป็นอิสระของฟอร์มในการใช้งานตกแต่งงานจิตรกรรมเนี่ยเป็นฟอร์มอิสระ
ครับ อืม
ซึ่ง มันอยู่ที่ความสามารถพิเศษของตัวศิลปินเองนะครับ
นอกจากความสามารถความแม่นยำของเส้นความกล้าที่จะแหวกขนบด้วยแหวกขนบเป็นเรื่องใหญ่ไหมครับในการทำงานของจิตรกร
ถือว่าเป็นเรื่องแรกๆนะครับ
ครับ
จารีตเนี่ยเป็นเส้นที่มันบิดไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืมครับ
คือตรงยังไงก็ต้องตรงอย่างนั้นนะครับ
นอกจากตรงจุดที่เป็นตัวละครเด่นของเรื่องเนี่ยอาจารย์จำนงให้คะแนนก้อนไหนเป็นพิเศษที่ถ้าคนมายืนอยู่ตรงนี้แล้วอาจารย์อยากให้ดูให้พินิจพิจารณา
สิ่งที่มันหาได้ชมยากนะครับ
ครับ
ก็ในเรื่องของการเขียนม้านี่แหละ
อืม
เพราะว่าเราเราจะเห็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กระบวนทัพเนี่ยมันจะเดินแบบเอื่อยๆเฉยๆนะ
เดินแบบโขนละครบนเวทีสง่างามนะฮะ
คนเรา ใช่ครับ ใช่ครับ เราจะไม่ค่อยเห็นในลักษณะของม้าที่วิ่งแบบบิดตัวแบบเอี้ยวตัวอย่างรุนแรงขนาดนี้นะครับ
อันนี้มันคือภาพยนตร์แล้วนะฮะ
นี่คือภาพยนตร์
อืมครับ
เพราะฉะนั้นงานนี้มันจึงสนุกมาก
ครับ เมื่อกี้ถามเรื่องงานของครูทองอยู่ว่าอาจารย์จำนงให้คะแนนเท่าไหร่
ครับ
ของครูของแปะล่ะครับ
ถ้าเราประมวลในเรื่องของงานศิลปะเนี่ย
อืม
ฝีไม้ลายมือเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าม้าเนี่ย
คือ
มากันแบบ
ต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายตอนเข้าเส้นชัยเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ แต่ มันมีบทสรุปที่สมเด็จกรมพระยาฤทธิ์นะครับ
ครับ
ท่านเคยได้เขียนไว้นะครับท่านสรุปไว้ว่า ทั้งสองบรมครูเนี่ย ฝีมือเนี่ยเท่าเทียมกัน
ครับ
ไม่มีคนใดที่เหนือกว่าใครนะครับก็ถือว่าเท่าเทียมกันนะครับ
อื ม ครับถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่ได้เป็นจิตรกรอย่างอาจารย์จำนงคนธรรมดาเหมือนผมเหมือนท่านผู้ชมเนี่ยมายืนอยู่ต่อหน้าภาพทั้งสองเนี่ย อาจารย์อยากให้เขา ทำยังไง ระหว่างตัวเขากับภาพจะคุยกันยังไง
จริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ที่จะมาชมจิตรกรรมแบบแบบลึกๆนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอ่านเรื่องมานะครับเพราะฉะนั้นก็คือร้อยทั้งร้อยถ้าไม่มีโอกาสได้อ่านเรื่องมาเนี่ยมาก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับ
ครับ ครับ
จะได้ดูแค่ความงามที่ผ่านสายตาเท่านั้นเองนะครับ
ความงาม เส้นและสีแสง
เส้นและสีนะครับใช่
ครับ
คนทั่วไปก็จะบอกได้ว่าชอบอะไรชอบชิ้นไหนมากกว่ากันแต่ในรายละเอียดจุดเด่นสารพัดเนี่ยเขาจะซ่อนความเป็นแก๊กช่างเนี่ยไว้ทุกจุดของงานทั้งสองชิ้นเลยนะครับเพราะอันนี้คือตำราที่สมบูรณ์ที่สุดของงานจิตรกรรมฝาผนังในรัตนโกสินทร์ตอนรัชกาลที่สามนะครับ
อืม ครับ อื ม ครับ ครับ
ก็ถือว่าสมบูรณ์มากครับทั้งสองทั้งสองชิ้นเลยครับ
ครับ อืมตัดสินไม่ได้
ตัดสินไม่ได้
ให้เหรียญทองร่วมกัน
เหรียญทองคู่เลยครับ
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสได้เห็นผลงานที่เกี่ยวข้องกับครูกองแป๊ะครูทองอยู่เนี่ยหลายๆสถานที่นะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นเอกหนึ่งเดียว
อืม
ที่หาเทียบที่ไหนไม่ได้
ที่สุดอะ
ที่สุดครับ
ที่สุดของงานของทั้งสองท่าน
ใช่
อยู่ที่วัดสุวรรณารามแห่งนี้ครับ
ครับ